บทที่ 9 เหมือนเห็นภูตผีก็มิปาน หลังจากเซี่ยยี่หลัวล้างหน้าแล้วนางก็กลับห้องไปชงน้ำผึ้ง3ถ้วย ชงน้ำผึ้งที่จะให้สองพี่น้องเสร็จก็ยกไปให้หน้าห้องของพวกเขา เซี่ยยี่หลัวไม่ได้เข้าไปเพียงแต่ตะโกนจากด้านนอก จื่อเสวียน จื่อเมิ่ง ข้างนอกมีน้ำผึ้ง พวกเจ้ายกเข้าไปดื่มเถิด กล่าวจบก็กลับไปยังห้องของตัวเอง ดื่มน้ำผึ้งเสร็จจึงเข้าไปในครัวเริ่มทำอาหารเช้า เมื่อวานใช้ไข่ไก่ไป3ฟอง เหลือเพียง5ฟอง นางตอกไข่ฟองหนึ่ง คนเข้ากับแป้ง ทำซุปก้อนแป้งผักจี้ช่ายเหมือนเมื่อวาน เซี่ยยี่หลัวชอบกินของร้อนๆในยามเช้า เซียวจื่อเมิ่งกำลังสวมเสื้อผ้าเมื่อได้ยินว่าด้านนอกมีน้ำผึ้ง ก็หันมองออกไปด้วยความอยากกิน เซียวจื่อเสวียนเปิดประตูห้อง เห็นน้ำสีเหลือง2ถ้วยที่มีไอร้อนลอยขึ้นมาวางอยู่ตรงขอบหน้าต่าง ลองดมดูก็ได้กลิ่นหอมหวานเป็นกลิ่นของน้ำผึ้ง เขาเงยหน้าขึ้นมองห้องของเซี่ยยี่หลัวแวบหนึ่งก่อนยกน้ำผึ้ง2ถ้วยเข้าไปในห้อง เซียวจื่อเมิ่งกล่าวด้วยความตื่นเต้นดีใจพี่รอง ข้าจะดื่ม ข้าจะดื่ม เซียวจื่อเสวียนไม่ได้ให้เซียวจื่อเมิ่งทันที แต่ตัวเองดื่มถ้วยละ1คำรอดูครู่หนึ่งแล้วจึงยกให้เซียวจื่อเมิ่ง ยื่นถ้วยไปตรงริมฝีปากนางดื่มช้าๆเดี๋ยวสำลัก เซียวจื่อเมิ่งจับถ้วยไว้ก่อนดื่มอย่างรวดเร็วน้ำผึ้งอุ่นร้อน1ถ้วย รสชาติหอมหวานดื่มเสร็จแล้วเซียวจื่อเมิ่งแย้มรอยยิ้มหวานพี่รองน้ำผึ้งอร่อยจริงๆ เซียวจื่อเสวียนยื่นส่งถ้วยของตัวเองให้เซียวจื่อเมิ่งยิ้มพร้อมกล่าวด้วยความเอ็นดูยังมีอีก1ถ้วยเจ้าดื่มเสีย เซียวจื่อเมิ่งส่ายหน้าจื่อเมิ่งไม่ดื่มแล้วพี่ลองดื่มรสหวานเป็นของดี เซียวจื่อเสวียนลูบศีรษะของนางด้วยความเอ็นดูก่อนจะแหงนหน้าดื่มน้ำผึ้ง เป็นรสหวานจริงยังอุ่นอยู่หลังจากดื่มแล้วร่างกายรู้สึกอบอุ่นนัก เซี่ยยี่หลัวง่วนอยู่กับการทำอาหารในครัวหลังจากทำอาหารเช้าเสร็จนางยังคงยกเข้าไปในห้องของสองพี่น้องเหมือนเมื่อวาน เซียวจื่อเสวียนกำลังช่วยผูกผมให้เซียวจื่อเมิ่ง มือของเขาวนไปมาอยู่บนศีรษะของเซียวจื่อเมิ่งด้วยท่าทางเงอะงะได้แต่ม้วนผมเป็นมวยสองข้างปล่อยปลายผมลู่ลงตกองตกอง เด็กสองคนเห็นเซี่ยยี่หลัวเข้ามารีบลุกขึ้นยืนทันที ถอยหลังไปสองก้าวจ้องมองเซี่ยยี่หลัวด้วยท่าทางหวาดกลัว เซี่ยยี่หลัวก็ไม่ได้สนใจพวกเขาว่าจะกลัวตัวเอง ในเมื่อช่วยไม่ได้เด็กๆกลัวไปแล้ว จะสาวความไปก็เปล่าประโยชน์ ตอนนี้นางจึงได้แต่ใส่ใจดูแลพวกเขา ให้พวกเขาลดอคติที่มีต่อตนเอง ล้างหน้าเสร็จหรือยัง รีบมากินข้าวเร็ว เช้านี้เหมือนเมื่อคืน ในบ้านมีวัตถุดิบแค่นี้ เซี่ยยวี่หลัวรู้สึกอายเล็กน้อย บล็อกเกอร์อาหารเลิศรสได้แต่ประทังชีวิตด้วยไข่ไก่แป้งและผักจี้ช่าย หากผู้ติดตามหลายแสนคนรู้ว่าบล็อกเกอร์ที่เคยทำอาหารน่ากินมากมาย ตอนนี้แม้มีฝีมือก็ไม่อาจแสดงออกมาได้เพราะขาดวัตถุดิบ ไม่รู้ว่าพวกเขาจะคิดเช่นไรแล้ว เซียวจือเสวียนและเซียวจือเมิ่งเห็นเซี่ยยี่หลัววางซุปลงเสร็จก็หันขวับเดินออกไปจากห้อง นางยังไม่ได้หยิบชามกับตะเกียบเลย เซียวจือเมิ่งมองอาหารบนโต๊ะดวงตาเป็นประกายวิบวับ กลืนน้ำลายอึกหนึ่งเงยหน้าขึ้นมองเซียวจือเสวียนเรียกพี่รองทีหนึ่ง แววตาเซียวจือเสวียนเหมือนจะฉายประกายดิ้นรน ขมวดคิ้วมุ่น จับมือเซียวจือมิ่งไว้แน่น เซี่ยยี่หลัวหยิบชามและตะเกียบเข้ามา ตักซุปจนเต็มสามชาม เด็กสองคนเห็นอย่างชัดเจน เซี่ยยี่หลัวตักก้อนแป้งใส่ในชามของพวกเขาจำนวนมาก ตักจนเต็มชาม เต็มไปด้วยก้อนแป้ง ส่วนในชามของเซี่ยยี่หลัวมีแค่ครึ่งชามเท่านั้น หลังจากตักเสร็จสองชาม เซี่ยยี่หลัววางไว้ตรงข้ามตัวเอง กล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนดุจสายน้ำ รีบมากินเร็ว ชามร้อนมาก นั่งลงกินแล้วกัน เมื่อวานตอนเที่ยงกับตอนเย็น เด็กสองคนนำอาหารไปกินที่มุมห้อง นางนั่งกิน เด็กสองคนย่อตัวอยู่ตรงมุมห้อง ดูอย่างไรก็เหมือนนางทารุณพวกเขา มองแล้วรู้สึกบีบคั้นหัวใจนัก เซียวจือเมิ่งมองเซียวจือเสวียน เซียวจือเสวียนมองเซี่ยยี่หลัว หิวจนท้องร้องโคกคาก แต่เซี่ยยี่หลัวเป็นคนร้ายกาจ ไม่รู้ว่าอีกคู่หนึ่งจะอาละวาดหรือไม่ สุดท้ายความหิวก็อยู่เหนือทุกสิ่ง เซียวจือเสวียนจูงมือเซียวจือเมิ่งนั่งลง ไม่กล้ามองเซี่ยยี่หลัว หยิบชามมากินคำโตเพราะหิวเกินไป และอาหารที่เซี่ยยี่หลัวทำก็รสชาติดีเหลือเกิน เด็กสองคนกินอย่างรวดเร็ว ไม่มีแก่ใจจะสนใจว่าก้อนแป้งจะร้อนหรือไม่ เซี่ยยี่หลัวเห็นแล้วรู้สึกตกใจยิ่งนัก พวกเจ้ากินช้าๆ มันร้อน หลังจากกินก้อนแป้งไปหนึ่งชามก็รู้สึกอิ่มท้อง ร่างกายก็อุ่นสบาย เซียวจือเมิ่งลูบท้องอันน้อยนิดของตัวเอง กินอิ่มเหลือเกิน มีความสุขจริงๆ เซี่ยยี่หลัวเห็นท่าทางอิ่มเอมของเด็กน้อยจึงหัวเราะ พร้อมเอ่ยถามเซียวจือเมิ่ง จือเมิ่งอร่อยไหม เซียวจือเมิ่งเลียมริมฝีปากทีหนึ่ง เอียงคอมองเซียวจือเสวียน ก่อนมองเซี่ยยี่หลัวด้วยท่าทางหวาดกลัว กล่าวด้วยน้ำเสียงเบาบางประหนึ่งเสียงยุง อร่อย ในที่สุดเด็กคนนี้ก็คุยกับตัวเองแล้ว แม้ว่าจะยังเหมือนหนูเผชิญหน้ากับแมว แต่ก็มีความเปลี่ยนแปลงก็ถือว่าดีมากมิใช่หรือ เซี่ยยี่หลัวยิ้มพร้อมกล่าว อร่อยก็ดีแล้ว ตอนเที่ยงเรามากินกันอีกทีเถอะ เซียวจือเสวียนมองเซี่ยยี่หลัวด้วยท่าทางตกใจ นางกำลังจะบอกว่าตอนเที่ยงจะทำซุปก้อนแป้งให้พวกเขากินอีกงั้นหรือ เซี่ยยี่หลัวจะไปล้างชาม เซียวจือเสวียนรีบลุกขึ้นยืน นำชามไปยังห้องครัว เซียวจือเมิ่งก็ไม่กล้าอยู่คนเดียว เดินตามหลังเซียวจือเสวียนเข้าไปในห้องครัว เพียงแต่ ก่อนที่นางเดินไปห้องครัว หันกลับมามองเซี่ยยี่หลัวแวบหนึ่ง เซี่ยยี่หลัวแย้มรอยยิ้ม เผยรอยยิ้มแบบภรรยาผู้รู้ความ มารดาผู้เมตตา ที่นางคิดว่าอ่อนโยนที่สุด แววตาเซียวจือเมิ่งฉายประกายตกใจ ประหนึ่งเห็นภูตผีก็มิปาน กัดริมฝีปากทีหนึ่งก่อนวิ่งเข้าห้องครัวไปอย่างรวดเร็ว วิ่งเร็วราวกับเห็นผีอย่างไรอย่างนั้น ขณะหันตัวไปชายเสื้อโบกไหวทีหนึ่ง เซี่ยยี่หลัวพบว่าบนเสื้อของเด็กคนนั้นที่ผ่านการปะแล้วปะอีก ตรงชายเสื้อขาดเป็นรูใหญ่ เผยให้เห็นปุยฝ้ายด้านใน เซี่ยยี่หลัวก้มมองลงเสื้อผ้าฝ้ายบนกายตัวเอง วันนี้นางเปลี่ยนเป็นเสื้อนวมสองชั้นสีชมพูเป็นของใหม่ น่าจะเพิ่งซื้อมาใหม่ปีนี้ ส่วนเสื้อผ้าบนกายเด็กสองคน เซี่ยยี่หลัวได้แต่ยิ้มขมพร้อมส่ายหน้าบาปกรรมเสียจริง เด็กสองคนล้างชามขัดหม้อเสร็จก็หยิบตะกร้าออกไป เดินออกจากห้องครัวประตูห้องของเซี่ยยี่หลัวแย้มอยู่ เซียวจือเมิ่งเงยหน้ามองเซียวจือเสวียน พี่รอง เซียวจือเสวียนจูงมือเซียวจือเมิ่งไว้ เราไปกันเถอะ เซี่ยยี่หลัวกำลังรื้อของในตู้ได้ยินเสียงเอี๊ยดดังจากประตูใหญ่ คาดว่าเด็กสองคนคงไปเก็บผักป่าอีกแล้ว นางรื้อของต่อ พอเห็นเสื้อผ้าที่กองอยู่บนเตียงก็รู้สึกปวดหัวจนกุมขมับ เซี่ยยี่หลัวผู้นี้ซื้อเสื้อผ้าไว้เยอะขนาดไหน เสื้อผ้าสำหรับใส่ทุกฤดูกาล เสื้อผ้าแบบต่างๆมีมากกว่า2ชุด ยังมีชุดเสื้อนวม2ชั้นสำหรับหน้าหนาวอีกหลายตัว เซี่ยยี่หลัวลองเทียบขนาดร่างกายมีหลายตัวที่น่าจะเป็นของปีก่อนๆ ยังใหม่มากแต่แขนเสื้อและขาสั้นเกินไป เสื้อผ้าดีขนาดนี้กลับเก็บไว้ เสื้อผ้าที่เซียวจือเมิ่งสวมใส่ขาดจนไม่มีชิ้นดี ตอนที่นางยืดแขนเผยให้เห็นข้อมือเล็กประหนึ่งฟืนไม้ เห็นได้ชัดว่าแขนเสื้อสั้นเกินไป ยังมีตรงขาอีก เย็บต่อเข้าไปแบบเอียงๆ เห็นได้ชัดว่าใส่มาหลายปีแล้ว หากสั้นเกินไปก็เย็บต่อเข้าไปในภายหลัง การเย็บนั่นถ้าไม่ใช่ฝีมือของเซียวยี่ก็เป็นฝีมือของเซียวจือเสวียน เซียวยี่หลัวเก็บเสื้อผ้าที่ตัวเองใส่ได้ไว้แยกเสื้อผ้าที่ตัวเล็กแต่ยังใหม่อยู่ออกมา จบตอนค่ะ